สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาทำความสำเร็จลับกันค่ะ ซีรีส์เก็บความสำเร็จลับโดยการสู้กับมอนสเตอร์ 10 ครั้งนั่นเองค่ะ ใน patch 1.3 ได้เพิ่มตัวละครสายเฟื่องฟู 4 ดาวอย่างน้องลิงส์เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็จะมีตัวละครสายเฟื่องฟู 4 ตัวละครพอดีเลยนะคะ มีพี่หลัวชา น้องไปลู่ แม่แนนาตาชา แล้วก็น้องลิงส์ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใส่เข้าทีมเลยนะคะ 4 ตัวละครค่ะ เปลี่ยนตัวละครในทีมของเราให้เรียบร้อยนะคะ ใครมีตัวละครสายเฟื่องฟูไม่ครบทีม 4 ตัวละคร ก็สามารถไปยืมเพื่อน หรือผู้สนับสนุนให้ครบทีม 4 ตัวละครได้เลยค่ะ หลังจากจัดทีมเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปสู้กับมอนสเตอร์ได้เลยนะคะ จะลงดันฟาร์มหรือสู้กับมอนสเตอร์ตาม map ก็ได้ค่ะ สู้ 10 ครั้ง ถ้าเป็นการลงดันฟาร์ม เราจะต้องกดท้าทายทีละ1ครั้งนะคะ กด 1 ครั้งไปเรื่อยๆ จนสู้สะสมให้ครบ 10 ครั้งค่ะ จะสลับลงดันฟาร์มกับสู้กับมอนสเตอร์ตาม map ก็ได้นะคะ สะสมการต่อสู้จนครบ 10 ครั้งค่ะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าจะเก็บสะสมให้ครบ 10 ครั้งแบบไหนค่ะ ทีมสายเฟื่องฟู 4 ตัวละครแบบนี้ ตัวละครในทีมของเราไม่มีทางตายก่อนมอนสเตอร์แน่นอนค่ะ ถ้าไม่ตายของพี่หลัวชาจะทำ damage สู้โจมตีกับมอนสเตอร์ค่ะ damage ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพี่หลัวชานะคะ ถือว่าพี่หลัวชาแบกทีมสายเฟื่องฟูได้เลยนะคะ ในการทำความสำเร็จลับนี้ค่ะ พอสู้กับมอนสเตอร์ครบ 10 ครั้งก็จะได้รับความสำเร็จลับเลยนะคะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าปาฏิหาริย์แห่งโหยวฉี ชนะการต่อสู้ 10 ครั้งโดยที่มีตัวละครผ่าเฟื่องฟูอยู่ในทีม 4 ตัว ได้รับเพชร 5 เพชรค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับสู้ 10 ครั้งโดยใช้ทีมสายเฟื่องฟูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ